รอยไทยไอเดีย
สวัสดีค่ะกิ๊กมีโอกาสได้ไปทานพาสต้าที่ร้านอาหารอิตาเลียนแห่งหนึ่งมานะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากจะลองทำพาสต้าแบบไทยๆดู โดยมีตัวช่วยคือรอยไทยแกงเขียวหวาน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพาสต้าบวกกับแกงเขียวหวานของกิ๊กจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ งั้นเรามาลงมือทำกันเลยค่ะพาสต้าเขียวหวานทะเลค่ะ อ่าจุดไฟก่อนเลย เริ่มต้นด้วยการใส่ รอยไทยแกงเขียวหวานค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใส่นี้เลยค่ะมะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะนี่นะคะดีค่ะทานแล้วช่วยเรื่องของระบบย่อยอาหารได้ค่ะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะจะได้นิ่ม เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่นี้เลยค่ะ อาหารทะเลของโปรดของเรานะคะปลาหมึกหอยแล้วก็กุ้งค่ะ กุ้งนะคะ เดี๋ยวพออาหารทะเลของเราสุกแล้วเราก็ชิมแล้วก็ปรุงรสค่ะ หอมเครื่องแกงค่ะคุณผู้ชม อาหารทะเลสุกง่ายเรียบร้อยค่ะ เราก็มาชิมรสกันสักนิดนึงนะคะ อืม อร่อยแล้วค่ะ เค็มแล้ว ขอเติมพริกไทยสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่นี่เลยค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ใส่แล้วนะคะ เราต้องเอาใบโหระพาให้ลงไปในน้ำแกงนะคะ ใบโหระพาจะได้ไม่ดำค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มาจัดจานกันเลยนะคะ อืม ขออีกช้อนค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ขอตกแต่งอีกนิดนะคะ เรียบร้อยค่ะ พาสต้าเขียวหวานทะเลนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะเปลี่ยนได้ค่ะ อย่างเส้นที่กิ๊กใช้อันนี้ใช้เส้นเฟตตูชินี่หรือว่าเส้นพาสต้าแบนนั่นเองนะคะ แต่จะเปลี่ยนเป็นสปาเกตตี้หรือว่า angel hair อย่างที่ชอบก็ได้เลยค่ะ เอาอาหารอิตาเลียนมา mix and match กับรอยไทยแกงเขียวหวานก็ได้เมนูใหม่ๆที่กิ๊บเก๋ขึ้นอีกหนึ่งเมนูนะคะ กลับมาพบกับกิ๊กและรอยไทยไอเดียได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รอยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.